หน้าฝนแบบนี้สิ่งที่มามากังวลไม่ใช่แค่ลืมร่มหรือว่าเป็นหวัดนะคะ แต่สิ่งที่กลัวมากเลยก็คือยุงลายค่ะ เขามาพร้อมกับหน้าฝนนี่แหละหลอนมาก วันนี้พาร็อกกี้กับพิมดามางานไบกอนร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออกค่ะ
เย้ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกาบางนานะคะ
ไบกอนเขาจัดอีเวนต์ดีๆให้กับครอบครัวนะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกกัน บางอย่างเนี่ยเล่าไปก็ไม่เห็นภาพมาดูของจริงกันเลย
ลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ คือง่ายมาก add ไลน์นะคะ แล้วก็เข้า คิว อาร์ code เริ่มร่วมกิจกรรม ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมกิจกรรมกันค่ะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน สาม ซี สอนให้เรารู้จักการกำจัดยุงตั้งแต่ต้นตอเลยค่ะ ซี หนึ่ง Clean เก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่ง
เก็บไข่ยุงค่ะทุกคนด่านแรกนะคะ เพื่อทำความสะอาดบ้านเสร็จฐานแรกแล้วค่ะทุกคน พี่ๆเขาก็สแตมป์ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุยฐานอื่นกัน
ซี สอง Clear เก็บขยะกำจัดแหล่งน้ำที่เพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ และ ซี สาม Conceal เก็บน้ำปิดฝาให้มิดชิดไม่ให้ยุงวางไข่ โซนเนี้ยสนุกมากๆเลยค่ะ คือเด็กๆก็ได้เล่นแล้วก็ enjoy หัวเราะกันไม่ไหวค่ะ ผ่านภารกิจแต่ละด่านแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะ checklist ให้เราผ่านแอปค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้ไบกอนกระป๋องนี้นะคะกำจัดแบบเป็นแบบ interactive แต่ว่าเด็กๆอ่ะใช้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวมาเป็นคนจับเอง
หน้าฝนแบบนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะกับเด็กๆที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยยังไม่แข็งแรง ไบกอนเขาเป็นสเปรย์กำจัดยุงอันดับหนึ่งของไทย สามารถฆ่ายุงได้ใน สาม วินาทีเลย ของต้องมีติดบ้านจริงๆค่ะ มาถึงโซนนี้ค่ะ ยุงใหญ่มาก ใครไม่เห็นนี่ไม่ได้แล้วนะคะ เป็นโซนให้ความรู้เรื่องยุงลายและโรคไข้เลือดออก เข้าใจง่ายทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาเรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลย ก็พาเด็กๆมาดูเลยค่ะว่าวงจรยุงเป็นยังไง มาถึงโซนสุดท้ายนะคะ ถ่ายรูปที่แลนด์มาร์คกันเรียบร้อยแล้วใครจะถ่ายกับยุงใครจะถ่ายตรงไหนตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วโพสต์ลงโซเชียลติดสามแฮชแท็กเพื่อรับกระเป๋าไบกอนไปเลยค่ะ ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยก็มีของแบบให้เรากลับบ้านไปใช้ได้จริงเลยนะคะ
มาถึงด่านสุดท้ายที่เด็กๆ อยากทำมากที่สุดนะคะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นด่านทำพวงกุญแจรีไซเคิลแบบนี้ค่ะ
และโซนริมนี้เนี่ยก็ยังมีโต๊ะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมวาดภาพแล้วก็ระบายสีน่ารักน่ารักด้วยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆแล้วก็เราเนี่ยได้รับความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกกัน และก็วิธีการกำจัดยุงลายแบบแน่นเลยค่ะ ปกป้องลูกจากโรคไข้เลือดออกและยุงลายเริ่มได้ที่บ้านเรานะ วันนี้ขอบคุณไบกอนมากๆเลยค่ะที่จัดอีเวนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ